Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสาม ตอนที่ ยี่สิบแปด เมื่อมาถึงเมืองลอนไคเนน กลุ่มของพวกมุโคดะลงจอดบนทุ่งหญ้า หน้าทางเข้าของเมืองลอนไคเนน หลังจากที่มาถึงมุโคดะก็พูดว่า มาถึงเร็วมาก ผู้เฒ่าก่อนจึงบอกว่า ถ้าหากบินได้ เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้เฒ่าก่อนบอกกับมุโคดะไปเช่นนั้น ตามปกติหลังจากรับประทานอาหารเช้าแสนอร่อยและพักผ่อนแล้ว กลุ่มของพวกมุโคดะก็จะออกเดินทางสู่เมืองลอนไคเนน ผ่านป่าบริเวณชายแดนระหว่างอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลูบานอฟ กับประเทศเล็กๆ ภายในช่วงเที่ยงวันของวันเดียวกันนั่นเอง เฮ้ย มีบางอย่างรออยู่ด้วยแหละ โดราจังที่บินเร็ว สังเกตเห็นกลุ่มที่อยู่หน้าประตูเมืองอย่างรวดเร็วเช่นนั้น เฟลจึงทักขึ้นว่า อืม จัดการมันเลยไหมล่ะ เฟลเริ่มพูดสิ่งที่น่ากลัวออกมาเช่นนั้น ซุยก็บอกว่า ซุยยิงปิ้วปิ้วได้ใช่ไหม ดูสิ ขนาดซุยยังพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นออกมาด้วยเลยเนี่ย มุโคดะคิดก่อนจะบอกว่าเฮ้เฟล อย่าพูดอะไรที่น่ากลัวแบบนั้นสิ นั่นอาจจะเป็นทหารจากเมืองลอนไคเนนก็ได้ ถ้าเราเข้าไปยุ่งกับพวกเขา มันอาจจะไม่เป็นผลดีก็ได้นะ มุโคดะบอกออกไปเช่นนั้น มีกลุ่มคนที่สวมชุดเกราะเหมือนกัน ถือหอกเข้ามาหาพวกมุโคดะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นทหารของเมืองลอนไคเนนแห่งนี้ พวกมุโคดะนั้นได้รายงานไปที่กิลด์นักผจญภัยแล้วว่า พวกตนจะมุ่งหน้ามาที่เมืองลอนไคเนน แต่มุโคดะก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้ออกมาต้อนรับกันเอิกกระเลิกแบบนี้ มุโคดะคิดว่าจะเป็นการดีกว่าหากไม่เคลื่อนไหวใดๆ และรอฟังคำรายงานจากพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นมุโคดะจึงรอให้ทหารมาถึงที่นี่ โดยไม่ขยับเขยื้อนใดๆ เอ่อ คุณใช่คุณมุโคดะที่เป็นนักผจญภัยระดับ เอส หรือไม่ ทหารคนหนึ่งกล่าวถามมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะจึงตอบว่าครับ ใช่แล้วครับ มุโคดะตอบเช่นนั้น พวกทหารก็ถามสวนกลับมาว่า งั้นก็กรุณาตามมาทางนี้ด้วยครับ เมื่อได้รับการกระตุ้นเช่นนั้น มุโคดะก็ตามพวกเขาไปอย่างเชื่อฟัง จากนั้นทหารก็เริ่มล้อมกลุ่มพวกมุโคดะเข้ามา แล้วเดินหน้ากันไปเช่นนั้น มุโคดะนึกสงสัยอะไรกันเนี่ย ขณะที่มุโคดะมองไปรอบๆ ทหารคนหนึ่งก็บอกมุโคดะว่า พวกเราจะพาพวกท่านทั้งหมดไปที่กิลด์นักผจญภัย โดยทำให้ดูเหมือนกำลังควบคุมตัวพวกคุณอยู่ แต่มุโคดะจึงบอกว่า เออขอบคุณนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนที่มุโคดะกำลังจะปฏิเสธเช่นนั้น พวกทหารก็ชิงตอบออกมาก่อนว่า มันเป็นงานของพวกเราครับ มุโคดะกำลังสงสัยว่ามันเป็นคำขอจากเบื้องบนหรือเปล่า เฟล ผู้เฒ่ากร โดลาจัง และซุย พวกเขาต่างก็บ่นว่า รู้สึกเหมือนกำลังถูกทหารควบคุมตัว และกำลังขัดขวางความเป็นอิสรภาพของตนอยู่เลย แต่มุโคดะก็พยายามเกลี้ยกล่อมสี่สหายจอมตะกะให้พวกเขาสงบลงได้ ขณะที่กำลังเดินทาง มุโคดะก็ได้ถามคำถามต่างๆ กับเหล่าทหารพวกนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นทหารของกองพลที่สี่ ซึ่งดูแลประตูทิศเหนือใกล้กับจุดที่พวกมุโคดะจะลงจอดมากที่สุด มุโคดะไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าจะลงจอดที่ไหน แต่เหล่าทหารก็น่าจะเดาได้จากการคำนวณตามผังเมืองละมั้ง มีการแจ้งเตือนมาจากกิลด์นักผจญภัยว่ากลุ่มของพวกมุโคดะจะมาเยือนที่เมืองลอนไคเนนแห่งนี้ และกองกำลังที่ปกป้องความปลอดภัยของเมือง ก็เจอเข้ากับปัญหาใหญ่ พวกเขาได้รับรู้ว่าในที่สุดเฟนริลกับแอนเชียนดากอนก็จะเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้ แม้ว่าเฟนริลจะออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนเห็นในกรณีนี้ แต่พวกเขาก็สามารถโกหกเหล่าชาวเมืองไปว่าเฟนริลคือหมาป่าธรรมดาได้ทว่าตัวตนอย่างแอนเชียนดากอนที่ปรากฏตัวในเมืองแบบนี้ มันกลับจะสร้างความยุ่งยากครั้งใหญ่ให้กับเหล่าทหารอย่างมาก ดูเหมือนว่าผู้บังคับบัญชาจะคิดแบบนั้น และตัดสินใจจะจัดฉากการควบคุมตัวของกลุ่มมุโคดะเข้าไปในเมือง แบบนี้นั่นเอง และหลังจากส่งพวกมุโคดะไปถึงกิลด์นักผจญภัยแล้ว งานของพวกเขาก็จะจบลง ความรับผิดชอบต่อความเสียหาย ก็จะเป็นหน้าที่ของกิลด์นักผจญภัยต่อไปนั่นเอง และก็เป็นอย่างที่ทหารนายนั้นบอก ดูเหมือนว่าการเดินทางจากหน้าประตูเมืองเข้ามายังกิลด์นักผจญภัยของเมืองลอนไคเนนนั้น โดยมีทหารล้อมรอบ ชาวบ้านแม้จะเกิดสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีท่าทีเอะอะโวยวายอะไร เพียงแต่นึกสงสัยเท่านั้น มุโคดะก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไง แต่โดยส่วนตัวแล้วมุโคดะคิดว่าวิธีการนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกับการที่มุโคดะตะโกนออกไปตลอดทางว่าทุกคนเป็นอสูรรับใช้ของตนเอง การได้เห็นเมืองลอนไคเนนท่ามกลางทหารนั้น แตกต่างไปจากเมืองคาเลลินาที่มุโคดะอยู่อย่างมาก เมืองคาเลลินาหรือเมืองอื่นๆที่มุโคดะเคยไปนั้น จะให้บรรยากาศแบบยุโรปยุคกลาง แต่เมืองลอนไคเนนนี้มีบรรยากาศที่แตกต่างออกไป อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองนี้อยู่ติดกับกลุ่มประเทศเล็กๆมันจึงมีบรรยากาศวุ่นวายที่ทำให้นึกถึงเมืองเมืองหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มุโคดะได้ยินมาว่ามันไม่ปลอดภัยนักแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่น่าสนใจอย่างยิ่งอาจจะเป็นความคิดที่ดีที่จะหาเวลาออกไปเดินดูรอบๆเมืองแห่งนี้มุโคดะคิดเช่นนั้นและด้วยความที่เดินมาด้วยความมั่นใจในความปลอดภัยเช่นนั้นเองพวกมุโคดะก็ได้เดินทางมาถึงกิลด์นักผจญภัยในเมืองลอนไคเนนจนได้ยินดีต้อนรับสู่กิลด์นักผจญภัยของเมืองลอนไคเนนพวกเรากำลังรอคุณอยู่เลยล่ะครับคนที่ทักทายกับมุโคดะเช่นนั้นก็คือ guild master ของเมืองลอนไคเนนพวกมุโคดะได้รับการต้อนรับอย่างดีจาก guild master ที่เป็นชายหน้าตาดีรูปร่างปานกลางและมีหนวดเขางอกขาวซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรอการมาถึงของพวกมุโคดะอย่างกระวนกระวายใจในขณะที่อยู่ท่ามกลางสายตาของนักผจญภัยทุกผู้ทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนั้นนั่นเองไม่นานหลังจากนั้นเอาล่ะผมมีเรื่องอยากจะถามคุณเกี่ยวกับเรื่อง guild master แห่งเมืองลอนไคเนนเริ่มสอบถามมุโคดะเช่นนั้นหลังจากกลุ่มของมุโคดะถูกนำพาตัวไปที่ห้องของ guild master บนชั้นสองของกิลด์นักผจญภัยอย่างรวดเร็วแม้ว่าห้องนี้จะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับทุกคนแต่ว่าทั้งเฟลและผู้เฒ่าก่อนนั้นมีขนาดใหญ่โตพอสมควรดังนั้นภายในห้องนี้จึงคับแคบเป็นอย่างมากส่วนซุยนั้นอยู่บนหัวของเฟลและโดราจังก็อยู่บนหัวของผู้เฒ่าก่อนในตอนนี้ทันทีที่มุโคดะนั่งลงบนเก้าอี้หลังจากเดินหลบพวกเฟลและผู้เฒ่าก่อนที่ตัวใหญ่เทอะทะมา guild master ก็เริ่มพูดถึงคำขอของตนเองส่วนมุโคดะนั้นคิดว่าผมเพิ่งมาถึงเมืองนี้และแค่จะมาซื้อเตาเวทมนต์เท่านั้นเองนะ guild master ของคาเลลีนาขอให้มุโคดะทำภารกิจที่ยังคงค้างอยู่ภายในเมืองที่เขาได้ผ่านไปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ซึ่งนั่นก็เป็นคำขอของ guild master ของเมืองคาเลลีนามุโคดะเลยไม่รังเกียจที่จะรับงานมาหลังจากนั้นมุโคดะก็ได้ฟังข้อมูลของ guild master ของเมืองลอนไคเนนซึ่ง guild master คนนี้มีชื่อว่าคุณเออสันเมืองลอนไคเนนนั้นอยู่ใกล้ชายแดนติดกับกลุ่มประเทศเล็กๆและมักจะถูกมองว่าเป็นเมืองที่สร้างขึ้นเพื่อการค้าแต่ทว่าที่จริงแล้วเมืองแห่งนี้อยู่ใกล้แม่น้ำสายใหญ่ที่ถูกเรียกว่าแม่น้ำเอเลไมและที่นั่นยังเป็นแม่น้ำสายสำคัญของเมืองแห่งนี้อีกด้วยมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่จะบอกว่าเหล่านักผจญภัยที่อยู่ในเมืองแห่งนี้จะได้รับประโยชน์จากแม่น้ำแห่งนั้นพวกเขาจะทำภารกิจที่เกี่ยวกับแม่น้ำแห่งนี้เป็นหลักนักผจญภัยหลายคนในเมืองแห่งนี้ได้หาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์อสูรในแม่น้ำเอเลไมแห่งนี้เพื่อประทังชีวิตแม่น้ำเอเลไมเป็นแม่น้ำสายใหญ่และบางครั้งก็มีสัตว์อสูรตัวปัญหาอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยสรุปคือ guild master ได้ร้องขอ ให้มุโคดะกำจัดพวกมันให้นั่นเอง ปัญหาที่พวกเราเจอตอนนี้ก็คือ เค พี จระเข้ดำทรราช และปูโคลนเบอร์เซิร์ก guild master กล่าวเช่นนั้น มุโคดะนึกสงสัยว่าอะไรคือ เค พี วะ แล้วจระเข้งั้นเหรอ นี่จะบอกให้เราไปสู้กับชาละวันหรือไงเนี่ย มุโคดะกำลังนึกสงสัยเช่นนั้น ตามที่ guild master ได้บอกมา Thailand Black Alligator หรือจระเข้ดำทรราชนั้น จะเป็นสัตว์อสูรประเภทจระเข้และยังมี Berserk Mudcrab ที่เป็นสัตว์ประหลาดปูขนาดยักษ์ guild master ยังพูดอีกว่า ถ้าเป็นไปได้ อยากจะให้มุโคดะรับภารกิจเกี่ยวกับปูโคลนเบอร์เซิร์กในทันที คุณเออร์สันพูดออกมาแบบนั้น ขณะมองมาที่มุโคดะราวกับว่ากำลังอ้อนวอนเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้านั่นปกติจะเงียบๆนะ พวกเจ้าไปยุ่งอะไรกับพวกมันงั้นหรือ อยู่ๆเฟลก็ถามขึ้นเช่นนั้นราวกับว่าเขารู้เหตุผลที่ปูโคลนบ้าคลั่งขึ้นมา คุณเออร์สันจึงผงะเล็กน้อยกับคำพูดของเฟล และก็เป็นไปตามที่เฟลคิดเอาไว้ สีหน้าของคุณเออร์สันนั้นเปลี่ยนไปในทันที ก่อนที่เขาจะบอกว่ามีเจ้าโง่สมองกล้ามคนหนึ่งที่อวดเก่งทำเรื่องบ้าๆลงไป และตามที่คุณเออร์สันเล่าออกมา พร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความขมขื่นนั้น ก็คือ ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะลูกชายคนที่สี่ของขุนนางที่ลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยเป็นงานอดิเรกของตน เขายังมีนักผจญภัยระดับบีเบิร์ดเป็นบอดี้การ์ดคอยอารักขาอยู่เสมอ และดูเหมือนว่าคนเหล่านั้นจะได้รวมตัวกันไปบุกปูโคลนและทำให้มันอาละวาดขึ้นมา ปูโคลนนั้นเป็นสัตว์อสูรระดับ C ที่มักจะอาศัยอยู่ในโคลนที่ก้นแม่น้ำและมีนิสัยรักสงบ แต่ทว่าเมื่อมันถูกโจมตี มันจะรู้สึกโกรธแค้นและออกอาละวาดไปทั่ว พอปูโคลนตนนั้นเข้าสู่โหมดบ้าคลั่ง พวกมันก็จะมีความอันตรายในระดับ เอ เลยทีเดียว ดูเหมือนว่าอาการโกรธเกรี้ยวนี้จะกินเวลานานมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ และมันไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลย ด้วยเหตุนี้ภารกิจที่อยู่ในบริเวณนั้นของนักผจญภัยคนอื่นๆ จึงต้องถูกกิวนักผจญภัยระงับไว้ก่อน และกิวนักผจญภัยจึงได้ถูกนักผจญภัยทุกคนเรียกร้องให้ไปปราบปูโคลนนั้นโดยเร็วที่สุด และเรื่องก็ยิ่งเลวร้ายลง เมื่อกิวนักผจญภัยได้รู้ว่าปูโคลนบ้าคลั่งนั้นมีขนาดค่อนข้างใหญ่ และแข็งแกร่งมากกว่าระดับ เอ อย่างแน่นอน คุณเออร์ซันได้บอกว่าผมที่กำลังจะไปขอความร่วมมือจากกลุ่มนักผจญภัยระดับ เอ อยู่นั้น ก็ได้รู้ว่านักผจญภัยระดับ เอ ทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้ได้ออกไปจากเมืองกันหมดแล้ว และนั่นจึงได้เป็นสาเหตุทำให้พวกเขามาขอร้องพวกมุโคดะในตอนนี้นั่นเอง เราควรจะทำยังไงกันดีมุโคดะถามเฟลและคนอื่นๆโดยใช้กระแสจิตเช่นนั้น เฟลก็บอกว่าไม่มีปัญหา เนื้อของเจ้านั่นมันอร่อย ผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าเป็นเช่นนั้นเองงั้นเหรอ ตราบใดที่มันอร่อยก็ไม่มีปัญหา โดราจังก็บอกว่าข้าเห็นด้วย ซุยเองก็บอกว่า ซุยก็เอาด้วยเหมือนกันพอทุกคนได้ยินว่ามันอร่อยเหล่าจอมตะกะคนอื่นๆก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหากับมันเลยมุโคดะจึงบอกว่าเข้าใจแล้วผมจะยอมรับคำขอของคุณที่จะไปปราบปูโคลนบ้าคลั่งนั่นเมื่อมุโคดะพูดแบบนั้นคุณเออสันก็ดูโล่งใจขึ้นมากอย่างไรก็ตามราวกับว่าคุณเออสันเพิ่งจะนึกออกเขาได้ถามมุโคดะว่าแล้วเรื่องเคพีกับจระเข้ดำทรราชล่ะครับมุโคดะจึงคิดว่าจริงด้วยสินะยังมีสองตัวนั้นอยู่เคลพีนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์อสูรระดับบีแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความยากมากนักแต่ดูเหมือนว่าเหล่านักผจญภัยที่มีความสามารถภายในเมืองแห่งนี้เลือกที่จะไม่รับงานเกี่ยวกับมันเลยเพราะดูเหมือนว่าวัตถุดิบเดียวที่สามารถหาได้จากเคลพีนั้นก็คือผิวหนังของมันเท่านั้นและเมื่อเทียบความยากของงานเข้ากับรางวัลที่ได้แล้วทุกคนจึงรู้สึกว่ามันน้อยนิดอย่างมากดังนั้นจึงไม่มีใครต้องการทำภารกิจแบบนี้และไม่มีคนรับงานปราบมันเลยนั่นเองอย่างไรก็ตามตอนนี้มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเคลพีอยู่มากเหมือนกันเพราะไม่มีคนจัดการกับมันนั่นเองดังนั้นกรณีนี้มุโคดะจึงไม่สามารถปล่อยทิ้งเอาไว้โดยไม่ไปจัดการพวกมันได้เลยส่วนจระเข้ดำทรราชนั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัตว์อสูรระดับ เอ ที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับระดับ เอส เลยทีเดียวดูเหมือนว่ามันจะมีนิสัยดุร้ายและมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆแต่ถึงกระนั้นความอันตรายของมันก็ไม่ได้มากนักหากว่าเรารักษาระยะห่างจากมันไม่เข้าไปใกล้มันอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าดังนั้นภารกิจนี้จึงดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีคนตกเป็นเหยื่อของจระเข้ดำทรราชสักเท่าไหร่นักแม้ว่าภารกิจของจระเข้ดำทรราชจะไม่เร่งด่วนเหมือนกับภารกิจของปูโคลนหรือเคลพีแต่มันก็เป็นถึง monster ระดับ เอ ที่ใกล้เคียงกับระดับ เอส เลยทีเดียวดังนั้นผู้ที่จะรับภารกิจปราบจระเข้ดำทรราชได้จึงต้องเป็นปาร์ตี้ระดับสูงเท่านั้นภารกิจปราบปรามจระเข้ดำทรราชจึงได้ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นั่นเองประเด็นคือหากปล่อยมันเอาไว้จนพวกมุโคดะเดินทางต่อไปการปราบปรามจระเข้ดำทรราชก็จะถูกเลื่อนออกไปอีกเรื่อยๆนั่นเองคุณเออสันจึงอยากจะให้พวกมุโคดะรับภารกิจทั้งสามภารกิจนี้และทำให้มันสำเร็จหากเป็นไปได้มุโคดะจึงถามพวกเฟลว่าแล้วเคพีกับจระเข้ดำทรราชล่ะผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าเคพีงั้นเหรอเจ้าหมาน้ำพวกนั้นรสชาติแย่จริงๆผู้เฒ่าก่อนพูดออกมาด้วยเสียงดังๆเช่นนั้นพร้อมกับใบหน้าบูดบึ้งคุณเออสันไม่สะดุ้งแล้วคราวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ตัวจากการที่ได้ยินเสียงของเฟลในครั้งก่อนแล้วก็เป็นได้ในตอนนั้นเฟลก็บอกว่า อืม เจ้าม้าน้ำนั่นกินไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นหนังของจระเข้ดำนั้นมันก็แข็ง แต่ทว่าเนื้อข้างในนั้นมันอร่อยมาก เฟลตอบผู้เฒ่าก่อนออกไปเช่นนั้น ผู้เฒ่าก่อนจึงบอกว่า ใช่แล้ว เจ้าจระเข้ดำตนนั้นรสชาติพอใช้ได้ ผู้เฒ่าก่อนกล่าวเช่นนั้นขณะหลับตา นึกถึงรสชาติของจระเข้ดำทรราช หรือที่รู้จักกันในชื่อ Black Crocodile จริงๆ แล้วทั้งเฟลและผู้เฒ่าก่อนเคยกินเคลพีและจระเข้ดำมาแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกินทุกอย่างจริงๆ นี่สินะคือประสบการณ์ของผู้ที่มีอายุยืนยาว โดราจังกล่าวออกมาว่า ถ้าเฟลและผู้เฒ่าก่อนบอกแบบนั้น มันก็คงจะเป็นเนื้อที่อร่อยจริงๆ ข้าเองก็สนใจนะ ซุยเองก็บอกว่า ซุยก็อยากลองกินเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น พอทุกคนเห็นด้วย เฟลผู้เฒ่ากรโดราจังตามมาด้วยซุยก็บอกว่า ช่วยไม่ได้ งั้นมาล่าหมาน้ำและชาละวันกันเถอะ ไม่คัดค้านใดๆเลยละข้าก็โอเคกับแผนการนั้นเหมือนกัน ซุยก็เอาด้วย เฟลผู้เฒ่ากรโดราจัง และซุยคุยกันเช่นนั้น เฟลและผู้เฒ่ากรนั้นกำลังคุยกันเสียงดังเลยละ ดังนั้นจึงทำให้คุณเออสารที่กำลังฟังอยู่ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก และกำลังยิ้มอย่างดีใจอยู่ หลังจากนั้นมุโคดะก็ตัดสินใจที่จะไปที่กิลการค้า เพื่อหาที่พักของตนเอง ภายในเมืองแห่งนี้ มุโคดะไม่ลืมที่จะถามคุณเออสันว่ามันอยู่ที่ไหน และคุณเออสันก็บอกว่าเขาจะไปด้วย เพราะมันอยู่ห่างออกไปแค่ห้าตึกถัดไปเท่านั้นเอง คุณเออสันบอกว่าถ้าผมไปด้วย คงจะคุยได้ง่ายขึ้นมากเลยล่ะครับ คุณเออสันพูดเช่นนั้น ดูเหมือนว่ากิลพ่อค้าในเมืองลอนไคเนนแห่งนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งการค้านั้นจะเต็มไปด้วยผู้คนตลอดทั้งปี และถ้าหากเราทำอะไรไม่ถูกต้องตามระบบแล้วล่ะก็ เราก็อาจจะต้องรอหลายชั่วโมง เหมือนติดต่อคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนั้น คุณเออสันจึงเสนอว่า ผมที่เป็น guild master ของกิลนักประจนภัย อาจจะทำให้การคุยกับกิลพ่อค้าสำเร็จลุล่วงไปอย่างรวดเร็วก็เป็นได้นะครับ มุโคดะจึงได้ขอร้องให้เขาตามไปที่กิลการค้าด้วย มันเป็นเรื่องดีสำหรับมุโคดะที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังกล่าว การต่อสู้นั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของเฟลและคนอื่นๆ ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ กลุ่มของพวกมุโคดะก็มุ่งหน้าไปที่กิลการค้า พร้อมกับคุณเออสันนั่นเอง แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบแปด ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสาม หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย